คลิปนี้เลยจ้ะทุกคนจะเป็นการที่เจ๊ไก่หลังจากที่เฮาไปทำงานกลางแจ้งคือแดดจัดๆมาเลย พอถึงบ้านปุ๊บเจ๊ไก่เริ่มแรกก็คือนั่งพักเมื่อยให้เหงื่อของเฮามันหมดก็คือให้ให้เหงื่อมันแห้ง เออ ภาษาลาวกับภาษาไทยเริ่มปนกันแล้วหลังจากพอรู้สึกว่าเซาเมื่อยนิดนึงแล้ว ก็จะทำการใช้ Baby Oil Cleansing ใบหน้า ประมาณสำลีสองแผ่นนะเจ๊ไก่จะ cleansing ด้วยสำลีแผ่นสองแผ่น พอรู้สึกว่าหน้ามันสะอาดดีจากที่เรา cleansing ทำไมถึงเลือกใช้ตัว Baby Oil เป็น cleansing เพราะว่าผิวหน้าของเจ๊ไก่มันแห้งกร้านมาก เวลาที่ใช้ Baby Oil Cleansing หน้าแบบนี้ พอเจ๊ไก่ไปล้างหน้าออกสังเกตได้ว่าผิวมันนุ่ม มันเนียนแล้วก็ชุ่มชื้นมากยิ่งขึ้น คนที่เป็นฝ้าหน้าติดสารจะสังเกตได้เลยว่าหน้าตัวเองมีอาการแห้ง เพราะว่าอะไรสารสเตียรอยด์มันดูด คือมันทำมันทำลายทุกชั้นบรรยากาศของเรานั่นชั้นผิวของเรามันเป็นชั้นบรรยากาศ แล้วพอ cleansing เสร็จแล้วเจ๊ไก่ก็จะทำการล้างหน้าออกด้วยสบู่นะคะ ทุกคน คือข่อยมักใส่สบู่ข่อยบ่ค่อยมักใส่โฟมล้างหน้า อันนี้คือเป็นตรรกะของตัวเอง แต่ว่าก่อนที่จะใช้สบู่ทุกครั้งจะต้องล้างมือ ของเจ๊ไก่เองให้มันสะอาดซะก่อนพอล้างมือสะอาดแล้วข่อยก็จะเอาน้ำหยดลงที่สบู่แล้วก็นำฟองมาถูที่หน้าของเจ๊ไก่แบบนี้เลย การที่เจ๊ไก่ไม่เอาสบู่มาถูโดยตรง เนื่องจากว่าบางทีมันอาจจะมีฝุ่นหรือมีอะไรสักอย่างเกาะที่สบู่แล้ว สบู่พอมาถูที่หน้าโดยตรง มันอาจจะทำให้ผิวเราอักเสบได้ ถ้าเกิดว่ามันมีฝุ่นหรือมีหินเล็กๆทิ่มอยู่เฮาคือบางทีก็บ่ได้สังเกตเนาะ เออ ก็เลยเลือกใช้วิธีแบบนี้ แล้วก็ใช้ฟองของน้องสบู่นี่แหละ มาถูที่หน้าแบบนี้เลยค่ะทุกคน แล้วสบู่ของเจ๊ไก่คืออ่อนโยนมาก เป็นสบู่ที่เด็กสามขวบก็สามารถใช้ได้ เมื่อรู้สึกว่าผิวหน้าสะอาดขึ้นแล้วเจ๊ไก่ก็จะล้างออกด้วยน้ำสะอาดแบบนี้ ก็จะรู้สึกว่าสบายผิวไปแล้วหนึ่ง step แม่นบ่อันนี้คือการดูแลผิวพื้นฐานเลยนะ คือต้องมี cleansing แล้วก็ cleanser ตามตูดมาแบบนี้เลยค่ะทุกคน หลังจากที่หน้าสะอาดเป็นที่เรียบร้อยซ้ำแบบแล้วเจ๊ไก่ก็จะใส่วิธีการต่อไปก็คือลดอาการผิวไหม้แดดด้วยการใช้ว่านหางจระเข้ ส่วนว่านหางจระเข้แบบสดแบบนี้เจ๊ไก่จะตัดมาทิ้งไว้เลย แบบสมมติว่ามันสิเบิดก็จะตัดทิ้งให้ยางสลดสักประมาณ สองสาม วันคือให้มันแห้ง แล้วก็มาหั่นหั่นเป็นท่อนแช่น้ำเกลือไว้อีกสักประมาณครึ่งชั่วโมง แล้วเราก็ไปแช่ตู้เย็นไว้ค่ะทุกคน เวลาที่แกจะใช้ก็จะเลือกจะใช้เป็นซีกๆที่หั่นไว้เลย แค่นี้ก็เพียงพอแล้ว เพราะว่าว่านหางจระเข้มันช่วยลดอาการบวม ลดอาการผิวไหม้แดดได้ดี แล้วถ้าเราใช้เป็นประจำ มันยังทำให้ผิวขาวใส หลังจากนั้นก็ล้างออกด้วยสบู่ล้างหน้าอีกคือเก่า แล้วก็น้ำสุดท้ายที่เจ๊ไก่จะใช้คือน้ำซาวข้าว น้ำซาวข้าวก็คือเฮ็ดอย่างพิถีพิถัน แช่ไว้ในตู้เย็นเช่นเดียวกัน ข้อยก็จะเทมาประมาณสักสองแก้ว แล้วก็ล้างออกแบบนี้ ก็สัมผัสได้ว่าธรรมชาติมันช่วยดูแลผิวของเราได้จริงๆ เพียงแค่นี้เจ๊ไก่ก็ได้หน้าที่ใสสะอาด แล้วก็รู้สึกเย็นสบายผิวมากค่ะทุกคน ก็ทำกับข้าวได้ตามปกติเลยจ้า